สบายดีพี่น้อง
ใช่ดี
ของจริงวะเนี่ย
<laughs> ของจริง
เฮ้ยของจริงอะสิ
อันนี้ก็มาพบน้องชายก็มาเยี่ยมนะพี่น้องเป็นยังไงครับ
พาเพิ่นมาเลยนะ
ถ่ายคลิปมาปรึกษา
มาพบกับกำหน้ายามค่ำคืนนะพี่น้อง
ตะกี้แค่กล้อง
ไปเอาเมื่อกะหน้ากันเข้าหลังจากเขาไปเก็บขี้งัวขี้ควายมาแล้วก็เขามาทุบๆแต่ก็หน้าบริไทยเบิ่งนะพี่น้องแล้วก็มานึ่งข้าวซอยตาอ้นมื้อนี้ตาอ้นเพิ่นก็ยังเอาฝุ่นใส่ต้นไม้อยู่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งก่อนจ๊ะเอ๋เห็นยังตาอ้นคือกบนะพี่น้อง
เว้าให้ข่อยกบบ่
ตาอ้นเพิ่นก็
กบเจ้าก็ได้กบหั้นแหละ
นั่นแหละค่อยได้กบพี่น้อง
อืมกบตัวใหญ่พร้อม
ตัวใหญ่
กินปานใดก็บ่อิ่ม
<laughs> เพิ่นเพิ่นก็เอาฝุ่นใส่ขี้ใส่ต้นไม้เด้อพี่น้องใส่
โอ้ย ต้นมะขี้หูดจ้า
ต้นมะกรูดเด้อจ้าครับพี่น้อง
เอ้
นี่เพิ่นขุดเป็นแล้วเอาฝุ่นใส่เด้อพี่น้องขี้งัวที่เราไปหาเว้นเด้อพี่น้อง ก็ได้หลายเติบพี่น้อง ได้ประมาณสองกับกระสอบปุ๋ยเลยพี่น้อง แล้วมาทุบทุบหมุนๆแล้วใส่
เอาฝุ่นใส่อุ้ย
เพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกค่ำแล้วก็หน้าบอกให้พ่อเพิ่นก็ยังบ่พอพี่น้องตามใจลองเหยียบตะปูเด้ออ้นอากาศก็หนาวตามเคยเด้อพี่น้องมื้อนี้เย็นเลยประมาณสิบสามเอ้ยสิบหกองศาคือคืนพี่น้องอากาศหนาวหนาวจ๊ะเอ๋ลุงสบายดี เอฟ ซี เด้อ
สบายดีจ้าพี่น้องบ่ชื่อสื่อทุกคนนะจ้า
ฮ่าเพิ่นหาวเด้อพี่น้องเป็นได้ไปหาหมอลูกหึเซาปวดแล้วบ่แขวนะ
เข้าแล้ว
หมอบอกว่าก่อนสิกินอาหารต้องหาสำลีมาอุดก่อนเด้อพี่น้องปากมันบ่ลุงอืม
อาจจะว่าจำได้ยิ้มไหนว่าถึง
ลูกก็ อืมบ่เป็นหยังก็แต่ไข้แหน่แต่คืนบ่หมอวางยาให้คืนนี้เจ็บเนาะแม่นบ่ลูก
เจ็บแห้ง
แม่นเพิ่นก็เบิ่งก็
เย็นมือเลย
ว่าเย็นมือเลยลูกหนาวอืมจักหน่อยแม่เฮ็ดกินเด้อลูกตอนนี้ตาอ้นเพิ่นก็สิซื้อซุปหน่อไม้เด้อพี่น้อง
ซีอุซะก่อน
สิอุก่อนบ่
แม่นแล้ว ใส่หัวข่าหัวสิไคร้ใบมะกรูดแป้งนัวน้ำปลาแดก เพราะว่ากับข้าวเราในผักโตกหลายอยู่ก็สิซุปแต่หน่อไม้ตื่ม
แม่นคนเข้ากันเลยพี่น้องจะใส่หยังไปกันล่ะใบขี้หูดแม่นบ่
แม่นแล้ว
ใบขี้หูดแล้วก็
หัวข่าหัวสิงไค
หัวขาวหัวสิไคร้เด้อพี่น้องใส่น้ำเนาะ
แม่นแล้ว
ตอนนี้ก็น่าก็สิออกมาเก็บผักขะแยงเด้อพี่น้องแต่อ้นก็ใส่ไปให้เก็บผักขะแยง <laughs> มันมืดด้วยเนาะ เก็บหลังบ้าน ผักกะแยงกับผักกะแยงอยากเหี่ยวๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวเราลกไปเลยไปเลือกอยู่เรือนพี่น้อง ผักกะแยงหมดแล้วพี่น้องแค่นี้ หอมหุยๆเลยผักกะแยงเหี่ยวพี่น้อง เราก็สิมาเลือกเอาอยู่ เรือนเด้อพี่น้องลกเอาไปเลยพี่น้อง <laughs> ผักกะแยง ผักกะแยงเลยลกเอาเมื่อ ลกเอาเลยพี่น้อง เมื่อซ่อมเอาอยู่เรือน หลายเติบอยู่พี่น้อง มาเลือกเอาอยู่เรือนพู้นแหละพี่น้อง ห้องเทนเราก็มีแต่ สองบ่าวกุ้งเลาเช่าห้องพี่น้อง เบิดน่ะก็มีแต่สองห้องเขาเช่ากัน กะน้าก็ยังบ่ได้ไปรีวิวจักเทื่อ
ไปวะเลยเดิน
บ่ ดังโลด
มานั่งนะแม่มึงจะไป
ตอนเราก็
น้าสิเอาใส่บ่
ใช้เลยนะ เอ้ยเป็นยังไงเนี่ยมึงคลิปให้
เอาใส่ลูกเดียวเดียว บ่แล้วแม่สิอุดให้แม่อุดให้แล้วก็สิแม่ให้เจ้ากิน
ก็คุยแล้ว
ตอนนี้เราก็เลือกผักกะแยงเด้อพี่น้อง
เอามาทางหยาเลย
มันมืดพี่น้อง กำมามาแล้วมันมืด ก็ได้หลายเติบพี่น้องผักกะแยง
บัดนี้อีแม่
เนี่ยไปเข้ามากันไปไป
เอาเองเด้อ
มันมัน
แม่บัดนี้อีแม่เอาเองเด้อมันเหี่ยอะไรอยู่นี่
มัน
เออเออเออเดี๋ยวแม่เอาเอง
มันเลือกอะเอาไปเอาไปปลูกเลยพี่น้องปลูกมันงามเนาะ
โอ้หนานี่ก็จะไปปลูกวะ
เห็นบ่
เออ
ติ้ง
เขาก็ถิ่มใส่ดินเขา พอมันเป็นมันก็เป็น
มันบ่มีในมันนะ
อันนี้บ่มีใน
อืม ได้แล้วเอาสำนี้ก็พอแล้ว เอาพอแล้วพอแล้ว
พอบ่ พูดแล้วเขาก็ไปถิ่มใส่ ดินเขาพี่น้องเพราะหน้าฝนหมดแล้วมันสิเป็น
จะเมื่อ
ตอนนี้เพิ่นโอ้หม้อก็พดเลยเด้อพี่น้อง
แต่เก่าเป่า
ผักกะแยงเขาได้มากก็เอาลงหม้อเลยพี่น้อง
เมื่อแห้งร้ายได้มาเพลงมันใหญ่
คนคน
ถิ่มกูเห็นอยู่นี่
มันควันนะพี่น้อง
เดินดิ้นบักลี่
นี่ก็อุได้ พอพอ แห้งแล้วพี่น้อง จักหน่อยหนึ่งเราก็สิเตรียมไปปรุงไปสุกเลยจ้า กะหน้าเพิ่นก็ได้ล้างมะเขือกับมะแตงให้พี่น้อง
แม่น
กินกับอันสุปหน่อไม้
ตอนนี้มันก็พดเด้อพี่น้อง โอ้ย
<laughs> มันผดอยู่ไสเดี๋ยวนี้ <laughs>
โอ้เนาะได้ที่แล้วเนาะ
แม่นแล้ว
แม่นละเอาต้มแล้วแล้ว
มันผดประสันเบากะหน้าว่ะ
พดแล้วเพิ่นก็ได้ผสมเครื่องปรุงลงไปพี่น้อง
ป่นเป็นนัวยังเขาใส่ตอนห่ออันนั้นแหละเด้อพี่น้อง ตอนห่ออุ มื้อนี้แซ่บขนาดละมื้อนี้
ใส่ หมักเผ็ดผงแล้วข้าวคั่วนะพี่น้อง
เพราะว่ามันบ่ได้ไหม้คือมื้อนั้น
มื้อนี้สาวอ้วนน้อยก็บ่อยู่เด้อเพิ่นไปสวรรค์พี่น้องก็เลย
แม่นแล้ว สะอ่อนน้อยก็บ่อยู่
สาวอ้วนใหญ่เฮ็ดเนาะ
หอมๆแซ่บๆสูตรหน่อไม้สูตรไผสูตรมันพี่น้อง
ครับมีต้นบักใบบักสังเนาะใส่แซ่บพี่น้อง
โอ้ยใส่ใบสังคักเลย
นั่นล่ะ
ใส่หอมลงไป
หอมลงไปพี่น้อง คนเข้ากัน
จะกินกับน้องกับนุ่งมายามแน่พี่น้อง
แม่น
สุกหน่อไม้
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
โอ้อุ่นอยู่นะเข้ามาใน
อันนี้ก็ผัก
ไปเถอะ
อันนี้ซุปหน่อไม้ตะอ้นเฮ็ดกินี่พี่น้อง อันนี้กับปิ้งไก่เว้นนี่ที่เหลือกัน
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็กสาวอ้นน้อยเฮ็ดสาวนี่แล้วก็แจ่วพี่น้อง
ของเจ้าวัน
มามาลงมือเลยบัดนี้
นี่จับลง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
คือพากันงอยๆสวัสดีพี่น้อง
เย็นอยู่วันนี้
เออมันหนาว
เห็นแล้วเอายับเข้ายับเข้า
สวัสดีจ้าพี่น้องไปกินถึงกันนะจ้า
ไปดิ
โอ้สาวเจ็บแขวเสียงแก้วเนาะ
โอเค
สาวเจ็บแขวเสียงแก้วเอากินกินข้าวสบายดีพี่น้องกินข้าวแดงเด้อ
อะไร
อืมกินแล้วลูกกินแล้ว
มึงมึง กินข้าวเจ้ามันจังอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนามันเนาะหมอซังผมเลย
อืม
ลองเนาะ
เอาแม่พี่บ้าฉีดไปฉีดไปรุดมือมาใส่พี่เอาปะ
อืมหนาว
อืม
ไปเบิ่งคลิป
กินบ่ลูก
เสียงดังเลยเอาไปเบิ่งคลิปแต่ที่เสียงดังเลย
หืม
เอาไปเบิ่งคลิปแบบที่เสียงดัง
โอ้สเอา
หมูเปิดอันโทรศัพท์ไว้กินแล้วซิมึงดูสุกน้ำมันเอื้อนแซ่บอยู่บ่จะให้การันตีเลย
น่ะยายกินแบบนี้นะเป็นเลยผมเป็นเป็นหรอ
เป็น เห็นเมียถ่ายคลิปคู่มือก็เป็นเหรอเนาะ
เออ
แนวเป็นคนจับกล้องก็หู้แล้วว่าใส่ยังไงใส่ยังไง
เออเนี่ยคือขับไปเพลงงานนี้ต้องมือ
เป็นอะไร
ไปบอก
มีไป
ไปบอก
เห็นอยู่ไหน
เพื่อนลุงหว่างเลยลุงบอก
วงเวียนนะบ่
อ๋อห้างขายยาเลย
อืม
แถวตลาดแรงไหม
เราก็พูด
เอาละ
ห้างขายยาเราก็พูดห้างห้างเราขายยาดัง
อ้าปากอย่าจับอย่าจับมันเขาเจ้า
คนในแดนนอนแรงเราเมื่อ
มาเลยพี่น้องแบบแบบ
ไม่เอาถึงหนึ่ง
แซ่บแซ่บน้ำก็สิขี่รถเมื่อบ่
อย่าง
หนาว
สาวทางเบิ้ง
ลองอยู่แล้ว อืมเดี๋ยว
มีแต่มะเขือ
ชุดจังมาปั้นเขายังบ่ได้ <laughs> เลยเลยพี่น้อง
เออแต่นี้ธรรมดาเฮือนยังอยากเลย
เวลาเขาปั้นเขาก็ปั้น
มันอุ่นอยู่ในเรือนเนาะ
บอกอะไรของเฮือนมันก็อุ่นน้ำดอกไผ่กันมีแหละ ดอกไผ่ก็ยังอุ่นนะ
รีจนแข็งเลย
อืม
บอกจะรีจนแข็งหัวช่วงอาบน้ำใหม่ๆเริ่มติดอ่างแล้ว
เซินสิไปอยู่เมืองนอกของเขาเนาะ แต่เจ้าจะติดลม
เลยหรอก
อืมหนาวแฮง เราบ่เคยอยู่ส่วนน่ะอยู่บ่ได้ดอก
แต่ก็อยากลองเนาะ
แต่ก็อยากลองไปบ่ เอาลูกอ่ะ
ในประเทศนั้นบ่ได้อาบน้ำเลยนะ
เอออีหลีเลย บ่ได้อาบอีหลีเลย
แบบ
ได้ข้าวเหนียวลูกอ่ะ
จะเบิ่งคือสิม่วนแน่วะ เอาดีนะ
ม่วนบ่ เวลาว่าคันมันหนาวแล้วบ่ได้ม่วนแล้ว
มันยังอยู่ได้เลย
แบบ
อันนี้หนาวเหรอก็ว่ายังบอก
เนาะ ที่สเก็ตมาสอนเรือ สกี
อยู่สเก็ตเนาะ เก็ตน้ำแข็งบอกเขานะเราเล่นแบบนะว่า ใส่เกิบเข้าไปได้เข้ามาใส่เกิบแบบ
จะเปิดสังเกต
ขี่ลงเขาอะนะ
เก็ตนะมัน บ่ได้แล้ว อืม เลย มือเจ้าองศา ความหนาว
เอา
ประมาณสิบหก
สิบหกบอก
เมื่อวานนี้
วันนี้ก็ว่ามือก็หนาว
สิบหกและตอนสิบแปดนาฬิกาสิบแปดโมง
มื้อนี้เนี่ยอยากหนาววัน อ่า วันนี้ยัง ไปได้เลยมื้อนี้ไปบ่ได้ จังเลยมื้อนี้
ขนาดไปไปมาหอดพี่
อ้าวเพิ่นขับได้ไป จึงโคตรเนาะ
มันเด็ดมันหนาวเนาะ
นี่หนูข้าวเหนียว
อืม ว่ามันหนาวแบบช่วงแบบนี้เลย หนาวมันใส่พลังงานในหนาว ใส่พลังงานแบบหยางเลยแบบเป็นเรียกมานำบริหารเลย ตื่นมาแต่เจ็ดโมงเนี่ยเป็นโคตร ไปเรียกแล้ววันนี้ม่วน สิบนาทีเหลือออก
เฮ็ดทำอ้ายอ้ายก็จ้างรายวันบ่
อืม วันละ
บ่บ่ได้ระวังเนาะ
อืม
มึงให้ก็ให้
<laughs>
ทางว่าแหละ
เราบ่ให้ก็บ่ให้ เอาบ่คือกันเนาะ
ทางกันเองจ้ะ
แซ่บดูลูก กินเผ็ดบ่ได้พี่น้องน้อง
เป็นยังเจ็บกันไหม
บ่บ่กินเผ็ดมาแต่ไหน
อ๋อหมูกินหมูกินเพชรในเลือดจางนะ
เบิ่ง
เพราะว่าซื้อข้าวซื้อน้ำก็บ่ได้เอาลงมา
อืม
ครับแต่ไปกินน้ำอื่นเอาเลย
อืม
ไปเรียน
เพิ่นมีลูกจักคนบอก
คลิปนี้ ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับ
เสียงที่บ่เสียงดัง
น้องกาน้าตาอ้นด้วยพี่น้อง ฝากช่องนะ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นจ้า
มา ฝากช่องเบาผ้าพาลุยเลยพี่น้อง บ๊ายบายเป็นกำลังเยี่ยมยามมา
บ่พา
บ๊าย
พาพาบุ
ใหม่
บาย
พาพาบุ